สวัสดีครับ กลับมากับผมครับอาชิ ในโมดูลที่ 3 ของโปรแกรม FaceFit ครับผม ครั้งก่อนนะครับผมค้างเรื่องของ นะครับ Comment นะครับผม ปกตินะครับตัวซอฟต์แวร์นะครับผม จะทำการเลือกได้อยู่ สองอย่างนะครับว่า ท่านต้องการที่จะโพสต์ Dashboard อย่างเดียวหรือเปล่านะครับ คือโพสต์ Dashboard fanpage นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ข้ามไปเลยที่ fanpage นี้ต่อนะครับ แล้วก็ข้ามไปนะครับที่ fanpage นี้นะครับ คือโปรแกรมจะไม่โพสต์ Comment นะครับผม แต่โปรแกรมก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่า จะโพสต์ Comment หรือเปล่านะครับ เช่นนะครับผมในส่วนของ section ของ Comment ตรงนี้นะครับผม ท่านอาจจะบอกว่าโอเค ท่านต้องการที่จะโพสต์ Comment นะครับ ท่านให้กดนะครับ ตรงนี้ 1 ก็คือว่าโพสต์ Comment กี่อันต่อ fanpage เช่นนะครับผม ตรงนี้นะครับจะมีสมมุติ ท่านเลือก 1นะครับผม โปรแกรมจะทำการโพสต์ Dashboard เสร็จปั๊บ โปรแกรมก็จะมาที่ Comment อันนี้ต่อนะครับ แล้วก็จะโพสต์สวัสดีครับ ผมอาชีครับ จากเว็บ แล้วก็ใส่ชื่อเว็บลงไปนะครับ จะประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าสมมุติท่านเลือก2นะครับ โปรแกรมก็จะมาโพสต์ที่ตรงนี้ต่อนะครับ ท่านเลือก3ก็จะโพสต์ตรงนี้นะครับ 4 ก็ตรงนี้ 5 ก็ตรงนี้นะครับผม โปรแกรมทำได้สูงสุดคือ 5 อันนะครับ ผมไม่อยาก จริงๆกะว่าจะทำ10 อัน แต่ว่า 10 อันมันก็ดูเยอะไปนะครับ 5 อันก็คิดว่าเยอะแล้วครับผม หรือว่าท่านจะเลือกสุ่ม สุ่มนี่คือโพสต์นะครับ สุ่มนี่คือโพสต์ Comment นะครับ แต่จะสุ่มระหว่าง 1 ถึง 5 นะครับผม reply ครับ reply post fanpage คืออะไรนะครับผม เช่นนะครับ ถ้าท่านติ๊กตรงนี้นะครับ reply post fanpage นะครับผม โปรแกรมนะครับจะทำการ reply ในส่วนของ เนื้อหาข้างบนตรงนี้นะครับผม ตรงนี้คือ โพสต์ของ fanpage ของเจ้าของ fanpage นะครับ โปรแกรมจะทำการก๊อปเนื้อหาตรงนี้มานะครับผม แล้วก็เอามาใส่นะครับ แต่ท่านอาจจะบอกว่า มันเป็นเทคนิคนะครับบอกว่า หัวข้อ อันนี้ ดีมากๆเลยครับ แต่ ยังไงผมฝากเว็บด้วยนะครับผม มันก็จะดูการสแปมที่น้อยลงนะครับ โปรแกรมมันทำการ reply ในส่วนของ หัวข้อตรงนี้ได้นะครับผม แต่ถ้าสมมุตินะครับ ท่านติ๊กที่ reply comment fanpage นะครับผม โปรแกรมก็จะทำการ copy นะครับ คอมเมนต์ที่อยู่ในตรงนี้นะครับมา แล้วก็ใส่ นะครับ แล้วก็บอกว่าผมชอบคอมเมนต์คุณ มากๆครับ รบกวน ฝากลิงก์ด้วยนะครับ ท่านก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ของท่านลงไปนะครับ สุดท้ายนะครับผม ท่านก็จะได้ traffic นะครับ มาจากโพสต์ตรงนี้นะครับ ผมจะบอกว่า Dashboard นะครับ มีดีก็คือว่า คนเนี่ยนะครับเห็นเฉพาะในส่วนของ fanpage ของเจ้าของ fanpage นะครับ แต่คอมเมนต์เนี่ยนะครับ ถ้าคนถูกใจ 8 คนเนี่ย หมายความว่า ท่านโพสต์คอมเมนต์ลงไปเนี่ย จะเห็น 8 คนนะครับผม คนที่กดถูกใจเนี่ยก็จะเห็นนะครับ แล้วคนที่ กำลังพูดถึงสิ่งนี้ 30,000 คนก็จะเห็น ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งหมายความว่า คอมเมนต์มีอิทธิพลค่อนข้างสูงต่อการโพสต์นะครับผม แต่ว่าถ้าท่าน โพสต์เยอะเกินไป เช่นท่านเลือกไปที่ 5 อันนะครับ ผมไม่การันตีนะครับว่า Account ของท่านจะโดนแบนนะครับ เพราะว่าผมเจอมาแล้วนะครับ ถ้าท่านโพสต์ 5 อัน ของผมแนะนำแค่ 1 หรือ 2 ก็พอนะครับสำหรับใครที่ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการสมัครนะครับ การสมัคร Facebook Account ใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ท่านเลือกไปได้ไม่มีปัญหาครับผม ถ้าท่านจะเลือกโพสต์ Reply Post Fanpage หรือว่า Reply Post Comment Fanpage เนี่ยนะครับ ให้ท่านเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่สามารถเลือกได้ 2 อย่างนะครับ ให้เลือกแค่ 1 อันนะครับผม เสร็จนะครับผม ตรงนี้ผมเลือก 1 นะครับ แต่ผมไม่ต้องการ Reply ก็ได้ครับ ผมต้องการที่จะ Comment นะครับ ก็ ผมจะพูดถึงเรื่องของการสุ่ม Time out นะครับ Time out หมายความว่ายังไง หมายความว่าโปรแกรมจะทำการสุ่มตั้งแต่ 60 วิจนถึง 180 วินะครับ 1 ถึง 3 นาทีนะครับ เช่น ผมนะครับโพสต์ตรงนี้เสร็จแล้ว สวัสดีครับ นะครับ โพสต์เสร็จปั๊บนะครับ ผมก็โปรแกรมจะทำการรอนะครับ อีก 60 ถึง 30 อีก 60 วิถึง 180 วินาทีนะครับ โปรแกรมก็จะทำการโพสต์ใหม่สวัสดีครับ ในคอมเมนต์นะครับผม ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็โพส fanpage โพส fanpage เดิมซ้ำนะครับถ้าท่านติ๊กตรงนี้นะครับ สมมุตินะครับวันนี้ท่านโพส Dashboard ไปแล้วถูกไหมครับเช่นสวัสดีครับ นะครับ ท่านโพสไปแล้วนะครับ โพสไปเสร็จปั๊บนะครับผม ในส่วนของ Dashboard เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ จะขึ้นชื่อของคุณมานะครับ แต่ว่าถ้าท่านติ๊กตรงนี้นะครับ โปรแกรมมาเจอเว็บนี้ใหม่ ผมหมายถึงโปรแกรมมาเจอ fanpage อันนี้ใหม่ครับ นะครับผม โปรแกรมก็จะทำการโพสต์ซ้ำใหม่นะครับ สวัสดีครับ แต่ว่าถ้าท่านติ๊กออกนะครับผม โปรแกรมก็จะข้าม fanpage นี้ไปนะครับเพราะว่าท่านเคยโพสต์แล้วนะครับ ท่านอาจจะโดน Facebook แบน Account ได้นะครับถ้าท่านติ๊กตรงนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะเป็นโหมดของสแปมนิดนึงนะครับผมถ้าท่านติ๊กตรงนี้นะครับผม ข้อความ Comment นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ ที่ผมพิมพ์ลงไปในช่องนะครับผม ตรงนี้นะครับที่เป็นเขียนข้อความ Comment นะครับ แล้วก็ผมจะมาพูดถึงนะครับ keyword นะครับ keyword ตรงนี้นะครับผม สำหรับโมดูลถัดไปนะครับผมจะทำการ ที่จะ หา fanpage นะครับโดยที่ผมใส่ keyword ของผมลงไปนะครับผม ขอบคุณมากครับเดี๋ยวติดตามกับผมใหม่ในโมดูลที่4ครับสวัสดีครับผม